สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel มวยไทย Around the World ช่องข่าวสารเกี่ยวกับมวยไทยทั่วทุกมุมโลกครับ ในเทปนี้ครับเรายังอยู่ที่ศึก ONE Championship X ครับ รายการใหญ่ที่แฟนๆมวยไม่ควรพลาดครับ โดยในคลิปนี้ครับจะเป็นการพาไปชมบทวิเคราะห์ คู่มวยป้องกันแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ ระหว่างเจ้าของตำแหน่งชาวไทยครับกัปปิตัน เพชรยินดีอะคาเดมี่กับ ฮิโรกิ อากิโมโตะผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นนะครับ เพื่ออรรถรสก่อนรับชมจริงๆในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ จะขอพาแฟนๆครับไปชมข้อมูลพื้นฐาน background ของทั้งคู่ และบทวิเคราะห์ถึงความได้เปรียบและเสียเปรียบ แล้วมาสรุปกันว่าไฟต์นี้ใครน่าจะเหนือกว่าใครนะครับ ศึก ONE Championship X ครับ ซึ่งรายการนี้จะแบ่งออกเป็น part หนึ่ง part สอง แล้วก็ grand final นะครับสำหรับคู่นี้จะแข่งกันในช่วงของ part สองครับ โดยจะเริ่มแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ Singapore Indoor Stadium นะครับ โดยจะเป็นการป้องกันแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทพิกัด หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม กัปปิตัน เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เจ้าของแชมป์จะเจอกับทางด้านของฮิโรกิ อากิโมโตะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นครับ ช่องทางการถ่ายทอดสดครับ ก็สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน One Super App YouTube One Championship AIS Play ครับ ก็เฉพาะลูกค้าของ เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ช่องไทยรัฐทีวี โดยที่คู่แรกจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ข้อมูลจำเพาะหรือข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่ครับ เริ่มที่กัปปิตัน เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ก็เพิ่งครบ ยี่สิบเก้า ปีก่อนหน้าวันชกไม่กี่วันนะครับ ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับ ในส่วนของฮิโรกิ อากิโมโตะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นเกิด สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ภูมิลำเนาจังหวัดไอจิประเทศญี่ปุ่นนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันทั้งอายุแล้วก็ส่วนสูงนะครับ เกียรติประวัติของทั้งคู่ครับ กัปปิตัน เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เจ้าของแชมป์มวยไทยรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทของเวทีมวยลุมพินีครับ แชมป์ประเทศไทยในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ เรียกว่าในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นี่เป็นเจ้าของแชมป์สามสถาบันเลยทีเดียว แชมป์ทูมวยไทยในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทและมิดเดิลเวทครับ แชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติครับ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ครับ หรือ อิมมา นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับในพิกัดรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม และปัจจุบันครับเป็นเจ้าของแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านกัปปิตันครับชนะน็อกอาราเวดี รามาซานอฟครับนักชกรัสเซียในยกที่สองครับซึ่งไฟนี้เป็นไฟที่ทางด้านกัปปิตันครับคว้าแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทได้สำเร็จนะครับเสมอกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์และล่าสุดครับป้องกันแชมป์ครับด้วยการชนะคะแนนเมดี้ซาตูผู้ท้าชิงชาวฝรั่งเศสครับ เกียรติของผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นนะครับเจ้าของแชมป์องค์กรเคียวกุชินโลครับ ดับเบิลยู เอฟ เค โอ ครับหรือ World Fighting Kyokushin Organization นะครับ World Pro ครับเป็นเจ้าของแชมป์อาชีพเลยนะครับ แชมป์ ดับเบิลยู ซี มวยไทยเจแปนรุ่นเฟเธอร์เวทครับแชมป์ เอ็ม เอ Kick Japan รุ่นเฟเธอร์เวท ฟอร์มการชกสามไฟหลังนะครับชนะคะแนนจางเฉิงหลงนักชกชาวจีนสองไฟครับและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนชิวจิวเหลียงครับนักชกชาวจีนนะครับซึ่งชิวจิวเหลียงรายนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองจีนเลยนะฮะ ในส่วนของ background นะครับก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของกัปปิตันในยุคปัจจุบันก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทาง ทีมงานเพชรยินดีอะคาเดมี่แบบเต็มๆครับเพราะถึงแม้ว่ากัปปิตันหรือดีเซลเล็กอูดดอนเมืองจะเคยชกกับมวยมีชื่อเสียงมานักต่อนักครับมามากมายครับแต่เจ้าตัวกลับกลายเป็นมวยชื่ออับแถมยังต้องปล่อยน้ำหนักเกินเวทไปหลายสิบปอนด์ แต่พอทางเพชรยินดีเอามาสร้างสรรค์อย่างจริงจังครับควบคุมน้ำหนักแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาดึงศักยภาพครับล่าสุดกัปปิตันครับกลายเป็นหนึ่งในแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ครับ ในส่วนของทางด้านนักชกชาวญี่ปุ่นครับเดิมทีมีพื้นเพมาจากคาราเต้สายเคียวกุชินก่อนจะ turn pro ชกทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย และก็กลายเป็นแชมป์ในระดับประเทศในที่สุดครับอากิโมโต้ครับก็เคยชกกับนักมวยไทยระดับแชมป์เวทีมาตรฐานมาแล้วนะครับโดยชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายนะครับหรือในตอนนั้นเป็นสุรชัยศรีสุริยันโยธินนะครับชนะน็อกปิ่นสยามสออำนวยสิริโชคในยกที่สองและตลอดชีวิตการชกมวยของเจ้าตัวครับแพ้คะแนนให้กับโจเซฟซารีแค่ไฟเดียวเท่านั้นนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ อี โวฟ ที่สิงคโปร์ครับเรียกว่าเหมือนกับเป็นมวยคนจัดเลยทีเดียว มาที่บทวิเคราะห์ครับก็ก่อนจะเข้าบทวิเคราะห์ก็ต้องแจ้งกันครับว่าอัตราการต่อรองของมวยคู่นี้ครับให้นักชกไทยครับได้เปรียบ สามหนึ่ง ซึ่งราคาเลทเนี่ยเมื่อออกมาแบบนี้ก็แสดงเห็นถึงมุมมองความได้เปรียบ โดยทิศทางครับชี้ไปทางนักชกไทยอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าอากิโมโต้ครับจะถูกยกให้เป็นผู้ท้าชิงครับที่อันตรายก็จริง เพราะมีสถิติที่สวยงาม step footwork ที่ว่องไวและถือว่ามี basic บ็อกซิ่งที่แน่นปึก แต่กัปปิตันครับหลังจากถูกสร้างสรรค์โดยทีมงานเพชรยินดี เจ้าตัวครับกลายเป็นเครื่องจักรสังหารชนิดที่เรียกว่าเต็มรูปแบบโดยเฉพาะเกมบุกที่โหดเหี้ยมกดดันแบบต่อเนื่องชนิดที่เรียกว่าไม่คู่ชกได้หายอกหายใจเลยทีเดียว รวมทั้งอาวุธที่หนักแรงทั้งเตะขาและหมัดซ้าย เกมการชกครับคงจะเป็นกัปปิตันครับที่เดินหน้าไล่บทตั้งแต่ยกแรกๆโดยเน้นไปที่การเตะขาเพื่อให้อากิโมโต้เคลื่อนไหวได้ช้าลงสลับกับการออกหมัดอย่างต่อเนื่องไล่บทแบบไม่มีหยุดและถึงแม้ว่านักชกญี่ปุ่นจะได้ชื่อว่าน่าจับตามองแต่การโคจรมาเจอกัปปิตันต้องถือได้เลยว่านี่คือไฟท์ที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว คำทำนายครับเกมการชกน่าจะจบลงแบบน็อกเอาท์ในยกที่สี่เมื่อกัปปิตันครับนวดจนได้ที่พร้อมๆกับที่ความทรหดอดทนของนักชกญี่ปุ่นก็น่าจะสิ้นสุดลงในยกนี้กัปปิตันครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกในยกที่สี่ป้องกันแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งได้สำเร็จครับ รับชมคลิปบทวิเคราะห์และข้อมูลจบแล้วไม่ทราบว่าตรงกับใจแฟนๆหรือเปล่าหรือมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าถูกใจกดไลค์และ Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะครับรับรองว่ามีข่าวสารมาให้ชมตลอดครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากนะครับ แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามครับมวยพักยกออส เค โอ แอดไลน์ เค โอ ตองเก้าครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ